มันมี รู้แต่ว่ามันมีชื่อทับทิมสยามอนุ เห็นไหมเพชรเจ็ดสีเพิ่งเคยเห็นหมักผัวหมักเมีย มาแล้วก็เพลินนะเนี่ย เคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นเป็นเพชรเจ็ดสีอย่างนี้อันนี้เขาต้องปลูกคู่กันสองต้นบ้านไหนมีแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย เอาไว้เวลาเด็กเป็น ไอ้นี้ไอ้นี้ใช่ทับทิมสยามไหม
ไม่ใช่ ผมจำชื่อเพชรอะไรสักอย่างเพชรพระพัดสอนหรือเพชรพระอุมาอะไรนี่แหละ
โอ้โหมีชื่อด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
จำชื่อไม่ได้ต้องไปดูเปิดดูอีกที นี่วันนี้เอฟมาเห็นมันสีผมจะเอาไปขยายไงเนี่ยได้ตอแล้วล่ะไม่รู้ตอไหนน่าจะตอนี้
เออ อ๋อ
แล้วก็มีตัวนู้นเรียกปลาหมึกคล้ายๆเงาะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยแต่ถ้าลายจะจัดนะมันจะ
เออ
มันจะเป็นอย่างไงมีไหมเนี่ยมันจะเป็นสีแบบเนี่ยสีรุ้งแบบทั้งใบเนี่ย
อ๋อ
แต่นี่มันยังไม่ใช่หน้าของมัน
อ๋อมันเอ้ยมันมีหลายรูปแบบเนาะไอ้เราก็
ใช่เนี่ยคนละตัวหมดช็อกโกแลตใหญ่ช็อกโกแลตเล็ก อันนั้นไอ้เงาะแต่ยังไม่ถอดรูปถอดรูปหน้าหนาวถ้าถอดหน้าหนาวแดงปัดทั้งหมดเลยไม่มีไม่มีสีเขียวเลย
เออ อ๋อ ไอ้เราก็รู้แต่ว่า
ครับ
ไอ้นี่หมักผัวหมักเมียแต่ไม่รู้
อุ้ยมันมีชื่อแยกของมัน
อ๋อ เออเฮ้ยมันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะไม้แต่ละต้น
แล้วก็มีเนี่ยมีเจ็ดนะเนี่ยคนละตัวนะเนี่ยอันนี้ตัวแคะเนี่ย
เออ
แต่เหมือนกันไหมลายก็เหมือนกันแต่คนละคนละอย่างกัน
เออ
มีตัวแคะตัวไม่แคะ
มันเออ
เนี่ยขอบชมพูนี่อันนี้อีกสีก็อีกแบบหนึ่งคนละตัว
เออ
มีชื่อหมด เนี่ยอันนี้เพชรสายลุงแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นลุงละ
อ๋อ
ใช่เพชรสายลุงแต่เนี่ยสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปกติมันจะเป็นสีเป็นปื้นใหญ่
เออเราเคยเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยเห็นสวยแบบนี้ โอ้รายละเอียดมันเยอะเนาะ ต้องทีละต้นละต้น
ๆโอ้ยถ้าคนเล่นจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ลายสวยมากเลย
เออ เออและอีนี้ใช่สิบแสนไหมเนี่ย ใช่มีหน่อเล็กไหม
ใช่ใช่ หน่อเล็กเหรอ
หาต้นเล็กสักต้นสองต้น
โอ้โหต้นเล็กไม่มีมีอยู่ในอยู่ที่อยู่ที่กอหมดเลย
เหรอ
หลังบ้านใหญ่กว่านี่
อืม
อันนี้อันนี้ก็ตัวเดียวกันแต่ไม่ด่าง
ไม่ด่าง
ด่างน้อยเนี่ย
หาได้หาอยู่เพราะว่า
หาด่างใช่ไหม
จ้ะลูก
เดี๋ยวผมแยกให้
นั่นน่ะมีลูกค้าหาอยู่เพราะที่บ้านมีมันกำลังออกดอกมีต้นเดียวแล้วไม่ออกหน่อสิ
อ๋อ ของผมข้างหลังบ้านนี่สิบห้านิ้วมั้งเต็มแล้วหน่อยไม่ได้แยก
อ๋อ
ไอ้ วานสิบแสนเนี่ย
สิบแสนฉัตรทอง
โคตรแพงนี่เลย
สิบแสนสิบแสนด่าง
สิบแสนด่างอะพี่
เอาไปเลยเลยข้างหลัง
เพราะที่บ้านมีมันไม่ออกดะมันไม่ออกหน่อไง ลูกค้าหาขอแบ่ง
มีหน่อด้วยมีดอกด้วยนะ
ออกดอกเยอะตอนเนี้ย
น่ะออกดอกขาวนะ
อ๋อข้างหลังก็ออกแต่หน่อมันก็มีอยู่แล้ว
ออกเหมือนไอ้นั่นเลยไอ้
เอาเลยดู พอแล้วผมอะ
ขอถะพอแล้วใช่ไหม
เหมือนเหมือนไอ้นางคุ้มเลยดอก
ไม่มีเงิน เดี๋ยวรอรอรอเงินก่อนแล้วค่อยมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่
แค่นี้ก็
มากันนะสวนโกโก้สุขไพศาลเนี่ยไม่ไกลหรอกห่างสายเอเชียแค่กิโลเดียวเอง ห่างตัวสิงห์บุรีประมาณสิบกิโลเนาะ
ทางทางทางลอดพรมบุรี
นั่นแหละ ไม้เยอะมากทุกอย่างอะ
ไม่มีที่จะวาง
นั่นแหละ
โอ้ยที่บานเลยเนี่ย
นี่เนรเทศออกมาแล้วเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นไง
ช้างใหญ่อะนะ
ช้าง
อ่าใช่
ที่ที่ยังเยอะเลยอ่ะโอ้โหเป็นผมเนี่ยผม
ช้างผม ช้างผมหลบมาเลย
เป็นผมเนี่ยผม ขยายเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยขยายเต็มเลยเหรอ
ไอ้นี่นั่น
ฮะ
อยากจะทำอยู่นะฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวมันมีที่แต่ไม่มีไม่ทุนไงเดี๋ยวถ้าทำเยอะ
โอ้ โห
ตั้งกระดินได้อะ
เออ
หมาวิ่งชนบอกเสียละเสียเสียเสียพันไม้ดิ
โอ้ ที่นี่ตั้งกระดินไม่ได้แล้วหมาฟัดหมดเลยนะ
เหรอ
วิ่งยอดกลับเลย
ผมทุกอย่างนะผมแต่ผมเนี่ยต้องขึ้นโต๊ะหมดไม้นั่นน่ะวางพื้นไม่ได้
วิ่งยอดหักเลยฮะ
อืมอืม
วิ่งปรัด
ก็ในใต้โต๊ะเนี่ยหลุมบวกกระบะเต็มไปหมด
โกศลก็มีนะโกศลก็สวยๆทั้งนั้นเลย
แต่ นี่ข้างหลังก็มีครับ
โอ้ตอนหลังบ้านเยอะนี่
อ่าหลังบ้านมีอีกนะ เออป้าพิมเคยดูป่ะ
แล้วไม่เห็นโพสต์ขาย
ก็นานๆที
พาเที่ยวสวนโกโก้เลยเนี่ยวันนี้โกศลโกศลกับโกโก้อยู่ด้วยกัน อีนี้มันก็มีชื่ออีกโกศล
มีครับ
อืม
นี่อันนี้ลูกลูกไม้ลูกกำแพงเพชร
อืม
อันนู้นพรหมบุรี
เนี่ยนะ
ใช่เนี่ยแต่ต้นนี้ที่ว่าขายไปกิ่งก็ตอนนั้นผมขายไปสามพันนะสองยอด
โอ้
ล่าสุดขายกิ่งละพัน
อืม นี่มันสวยจริง
ครับแล้วกันเนี่ยเจ้าโลกทูลเก้า
ไหนอีไหนเจ้าโลก
เนี่ยเจ้าโลกทูลเก้ามีคำว่าทูลเก้าด้วย
อ๋อ
มันมีหลายตัว
อ๋อ
มีชื่อเหมือนบอลสีเลยมันมาคู่กัน
แต่เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนว่าเจ้าโลกมันแพงสุด
อันนั้นอินเดียแดงป่ะเจ้าโลกอินเดียแดงสีก็ดำแดงส้ม
อืมโอ้โหแล้วอีนี่อะไรเนี่ย
อันไหนครับอันนั้น
เนี่ย
ผ้าม่วง
โอ้โห
อ่าอันนี้ผ้าม่วง
เดี๋ยวกันนะ
รักแสงจันทร์มีมันหลายตัวสีมันจัดดีขนาดอยู่ในร่มแล้วเนี่ย